หญิงสาวใสซื่อคนนี้โดนหนุ่มฮอตประจำโรงเรียน หลอกให้ถอดเสื้อผ้าออก และนอนรอเขาบนที่นอนของโรงแรม โดยไม่รู้ว่าหนุ่มในฝันแอบตั้งกล้องถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอย่างหนุกหนาน พอเธอรู้ความจริงก็รู้สึกอับอายรับไม่ได้รีบวิ่งหนี แต่เมื่อหญิงสาวเห็นเพื่อนรักอยู่ในกลุ่มด้วย เธอก็โกรธแค้นเสียใจพุ่งกระโจนเข้าใส่ จนเพื่อนทุกคนต้องรีบเข้ามาห้าม ขณะกำลังชุลมุน หญิงสาวก็พลาดล้มหัวฟาดโต๊ะ หมดสตินิ่งไป หลังตรวจเช็คดูก็พบว่าเธอตุยเย่ ชีพจรหยุดเต้น พวกเขากลัวความผิดจึงช่วยกันอำพรางศพนำร่างหญิงสาวไปฝังไว้ในป่าลึก เช้าวันต่อมาทุกคนก็มาโรงเรียนตามปกติทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแค่เพื่อนรักคนเดียวที่นั่งมองไปที่โต๊ะของหญิงสาว จนเธอทนไม่ไหวต้องขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน แต่เธอก็ถึงกับช็อกที่เห็นหญิงสาวเดินเข้ามาในห้อง ในลุคใหม่แซบซีดจี๊ดหัวใจ นั่นทำให้เพื่อนทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนต่างงงแดก มึงมาโรงเรียนได้ไงวะ พอหมดคาบเรียนพวกเขาก็เริ่มเถียงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเราต่างเห็นว่าเธอตุยเย่แล้ว หรือว่าเธอจะแกล้งชีพจรหยุดเต้นหลอกพวกเรา หลังจากนั้นหญิงสาวก็แวะมาหาเพื่อนที่ฝังเธอทีละคนเพื่อล้างแค้น และหากคุณไม่อยากเสียจังหวะในการรับชม ดูคอนเทนต์แบบไม่มีโฆษณา ผมแนะนำ YouTube Premium ในราคาพิเศษเพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จาก สองร้อยเก้า บาท เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ